โอ้ยในจำรา ฮะ ในจำรา
เพื่อนครับ
จ้ะ
เพื่อน
เพื่อนที่ไหน
เขาก็มาครับ
เขาดูตลอดน่ะ แต่คุณยายไม่รู้เรื่องหรอก
ก็เห็นได้ไหม
ย่าเห็นกับตาน่ะถึงได้โวยอ่ะ จ้ะได้ยินเสียง
ไปแล้วเห็นไหมมือมันนะ จับของมัน
ตอนนี้
เลยนึกขำ
เดี๋ยว
หรือว่า
อายุมือฮะกันมือไหม
เดี๋ยวเจอ
มันก็คลำของมันน่ะเหมือนกันแหละแต่ป้านอนอยู่บนเปลดู แต่มันไม่เห็นหรอกแต่ว่ามันคลำในกางเกงอ่ะไปอยู่ตรงนั้น
จอดตรงนี้นะ
นี่ตรงนี้แหละ
มีทั้งสร้อยทั้งแหวนนะยาย
ใช่ใช่
หน่อยเดียวอยากใส่แกแล้ว
ใช่ค่ะ ไปนาก็ไม่กล้าไปค่ะ
ก็เขาชักจริงๆเนาะ
มัวแต่ก้มๆเงยมา
เสียบข้างหลังค่ะ
ก็นอนตรงนี้แหละนี่ตรงนี้แหละยายก็เลยถามมันว่ามาเขา พูดภาษาเขมรนะว่า เราจำราไงถ้าพูดภาษาไทย
แล้วมันทำยังไง
มันก็คลำของมันนั่นแหละเอาออกจากกางเกงชัดเลยแหละ
ชัดเลยชัดเจ๋วเลย
ชัดมากเลยป้าก็ลุกอย่างนี้แหละลุกยืนว่าจะแวะไปนู่นไปตะโกนเรียก มันก็ขับรถไปเลยกลัวเหมือนกันแหละกลัวอันตรายจะมาทำไม่ดีไม่ร้ายอ่ะ ใช่ค่ะ
แล้วเราอยู่คนเดียวในช่วงนั้นอ่ะ
ยาอยู่คนเดียวค่ะในบ้านน่ะคนเดียว
ทำอะไรอยู่
ยายก็นอนอยู่บนเปลนี่แหละค่ะ
ครับ
แล้วมันก็ขับมอไซค์ตอนแรกนะมันจอดอยู่หน้าบ้านนะแล้วมันก็นานนานอยู่เหมือนกันนั่นแหละ มันจอดอยู่ ก็เลยมันก็วนมาจากตรงนี้มานี่มันมาจอดตรงนี้ค่ะ
เป็นยังไงตอนเกิดเหตุ
มันว่า มาอยู่ตรงนี้ ป้าก็นอนบนเปลว่ามาคอยใคร มาคอยใคร มาคอยใคร มันก็ตอบว่ารอเพื่อนแล้วเพื่อนอยู่ที่ไหน เดี๋ยวมันมาว่างี้ แต่มันก็คล้ำแหละ เอาออกมาจากกางเกงเลยแหละ ชัดๆเลยแหละ
ฮะ
ใช่ค่ะ แล้วเห็นป้าจะลุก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 ยืนแล้ว มันก็ขับหนีนะไป
ครับก็เห็นในคลิปที่ลูกชายเขาอยู่กรุงเทพส่งมาให้ว่าช่วยติดตามคนนี้ให้หน่อยทำไมล่ะ แล้วมันมาทำอนาจารหน้าบ้านแม่ตอนนั้นพวกผมก็ประชุมอยู่ที่อำเภอครับ
อืม
ผู้ใหญ่ทั้งตำบลน่ะประชุมที่อำเภอ ผมมาถึงก็เลยลงประกาศในเฟซ ทีนี้ก็มีพี่น้องจาก หมู่17หมู่7ทุ่งสว่างหรือเจเนียงเขาก็บอกว่า มันก็ก่อเหตุทางนู้นด้วยในวันเดียวกัน
อืม
ก่อเหตุจบจากทางนู้นมาก็วนมาทางนี้มาถึงหมู่1นะครับ
คือมันตระเวนทำไปทั่วเลย
ครับ คือ ใบหน้าเขาจะมองไปหาที่ผู้หญิง
ครับ
มันจะสังเกตถ้าที่เท่าที่ฟังข่าวมาก็เพราะว่ามันจะสังเกตบ้านไหนที่ผู้หญิงอยู่คนเดียว มันก็จะจอดโดยไม่อายแล้วก็มือก็สไลด์หนอนตัวเองอย่างนี้นะครับ
เน้นคนแก่คนอะไรที่อยู่คนเดียวอย่างนี้นะ
ส่วนใหญ่จะเป็นผู้สูงอายุ
อืม